รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนกฐินร่วมใจร่วมบุญคนสายเลือดสาธารณสุขที่วัดศรีสุธรรมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเด้อ <laughs> สิบอกให้
อะอะอำเภอ
อำเภอท่าบ่อ
จะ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 จังจังจังหวัด
หนองคาย
สาวหนองคายบ้านอยู่ชายฝั่งโขงตะวันต่ำลงอาบน้ำโขง
ที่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 นี่ วัดอะไรเนี่ย
วัดศรีสุธรรมบ้านท่ามะเฟือ
วัดศรีสุธรรมตั้งอยู่ติดลำน้ำโขงที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเยื้องๆกับเมืองหลวงของสปป.ลาวคือนครเวียงจันทร์
โอ้เวียงจันทน์แดนนี้ฉันเคยได้ไป
ดรมนูบุญศรีมณีชัยประธานชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยและนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยพร้อมด้วยคณะเดินทางมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด
เอาโค้งสองฝั่ง เป็นละพยานมั่นหมายบ่าวลาวหนุ่มไทยหัวใจ
จิตเตนะนิยติโลโกหากคิดสิ่งใดพวกเราจะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น การทำบุญนั้นนะครับทำบุญและทำความดีนั้นความดีและบุญจะตอบแทนนะครับ ทุกคนที่ทำอย่างมหัศจรรย์
มาทอดกฐินสามัคคีกันที่วัดศรีสุธรรมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
สายน้ำโขงแม่ไหล ล่อง สายันตะวันสา
เริ่มจากบุญเล็กๆจนถึงบุญใหญ่ในการสร้างโบสถ์สร้างพระบริจาคในตรงนั้นมหัศจรรย์แห่งบุญและความดีนะครับจะทำให้ทุกคนมีความสุขและความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์อย่างปาฏิหาริย์อยากให้ทุกคนได้ทำความดีและทำบุญมีน้อยก็ทำมาก มีมากก็ทำมากขึ้นเพราะทำบุญเท่าไหร่อย่าให้เดือดร้อนตัวเอง
มีผู้คนนำข้าวปลาอาหารมาแจกโรงทานแก่ผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก
กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโยมมาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนรำวง
ชาติหน้าปรารถนาอยากให้เกิดมาเป็นมนุษย์สุดประเสริฐมีโอกาสทำบุญกฐินเช่นวันนี้
ชาติหน้าผมอยากเกิดมาให้ ชีวิตมีความสุขการต่อสู้เป็นเรื่องปกติที่ผมต้องสู้กับมัน
ชาติหน้านะคะเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกค่ะ
หากชาติหน้ามีจริงอยากจะเกิดมาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติรูปสมบัติและความสุข
ทั้งนี้เพื่อนำเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศาลาการประเรียนทำรั้วซ่อมแซมปรับปรุงวัด
ถ้าชาติหน้ามีจริงอยากเกิดมามีอริยทรัพย์มีกินมีใช้มีจ่ายมีแจกตลอดไปครับ
ถ้ามีโอกาสได้เกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่งอยากจะมีมิตรภาพที่ดีแบบนี้มีเพื่อนๆที่ให้ความรักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
ชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดเป็นคนมีเพื่อนมีพวกมีแต่ความรักซึ่งกันและกันตลอดไปครับ
คุณแม่ปลื้มใจไหมกับสิ่งที่ลูกได้ทำไป
ภูมิใจบ่
ปลื้มใจ ดีใจ
นะการทำบุญกฐินในครั้งนี้พวกเราทุกคนขอส่งบุญให้กับ
คนไทยทุกคน
นี่
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าการร่วมกันสืบสานจรรโลงพระพุทธศาสนาทำได้หลายทางประเพณีบุญกฐินนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในนั้นครับ
ขอให้ท่าบ่อจง
เจริญ
ขอให้หนองคายจง
เจริญ
ขอให้ทุกคนที่มาร่วมบุญจง
เจริญ
ทำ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 เรามาทำบุญเป็นหน้าทอดกฐินโอโฉมยุพินอาแม่เนื้ออุ่นสะสมไว้เถอะบุญมันช่วยค้ำจุนติดตัวเราไป ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่องห้ากดเลขห้าขอร่วมเชิดชูสืบสานพระพุทธศาสนาและประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนี้ให้ยืนยาวมั่นคงสืบไปจากวัดศรีสุธรรมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเด้อ <laughs> สิบอกให้
เป็นหน้าทอดกฐินโอโฉมยุพินอาแม่เนื้ออุ่นสะสมไว้เถอะบุญมันช่วยค้ำจุนติดตัวเรา